สวัสดีค่ะวันนี้ออมก็จะพามาป้องกันแมลง ป้องกันแมลงที่เขามากัดกินต้นบอนสีนะคะ ด้วยสูตรง่ายๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ วิธีทำนะคะ เราก็จะใส่เป็นผงชูรส หนึ่ง ช้อนชาค่ะ เราจะใส่ลงไปในน้ำเปล่า หนึ่ง ลิตรนะคะ เขาก็จะช่วยทำให้ก้านลำต้นแข็งแรงและเร่งการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เป็นสปอนเซอร์นะคะ หนึ่ง ฝาค่ะ เขาก็จะมีซูโครส แลคโตส โซเดียมคลอไรด์ โพแทสเซียมคลอไรด์ สามารถนำไปบำรุงพืชผัก ผลไม้ไม้ดอกไม้ประดับได้ค่ะ ถัดมาเราก็จะใส่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ เขาก็จะช่วยกระตุ้นรากกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ ทำให้เปลือกของต้นไม้เราแข็งแรงนะคะ ทนต่อการกัดกินของแมลงได้เป็นอย่างดีค่ะ สูตรนี้เราก็ควรใช้สัปดาห์ละ สอง ครั้งนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ออมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ